สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 93 แรงม้า เป็นตัวใหม่นะครับของคูโบต้า มาดูด้านหน้านะครับ จะมี ตัวเล็กนะครับ น่าจะเป็น 35 แรง เปล่า น่าจะเหมาะกับรถครอบครัวนะครับ <laughs> ตามเป็นรถครอบครัวเล็กๆ ไถเกี่ยว 50-60 ไร่ จะเป็นรถกระสอบนะครับ ระบบก็จะคล้ายๆรถใหญ่ โอ้หัวนั่ง จะเป็นรถกระสอบครับ ใช้คนในการรองกระสอบ มาดู 93 แรงกันต่อนะครับ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ จะใหญ่กว่า 70 แรงนะครับ ครับ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ ความใหญ่ จะใหญ่กว่า 70 แรงครับ แต่จะเป็นรถกระสอบนะครับ เป็นรถกระสอบ ตัวนี้ก็จะคุ้นตากันหน่อยครับ ตัว 70 แรงจะเยอะ แถวบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็น 105 นะครับ ตัว70จะเป็นตู้กระจกนะครับ ติดแอร์ ช่วงล่างก็จะเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพัด มาดูข้างในครับ ก็จะ เหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นตู้แอร์ ครับพัดลมแอร์70ปุ๊บ กระจกครับ มีกระจกให้ดูหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น105นะครับ ดูช่วงล่างใหญ่คึกเลย ถังไฮดรอลิก ก็จะเหมือนกัน DC 105X ตัวนี้จะเป็นอุ้มนะครับ จะเป็นตัวใหม่สุดนะครับของ105เห็นเขาว่างั้นนะครับ ก็จะเป็นระบบคอ ลำเลียง มาดูข้างหน้านะครับ เลี้ยวสวยครับรถใหม่อะไรอะไรก็ดีครับ เป็นตู้แอร์เหมือนกันกับคัน70นะครับ ระบบโซ่ เหมือนกันครับ ระบบคูโบต้าก็จะทำมาคล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวเจ้าคูโบต้าก็จะไม่สูงมากนะครับไม่เหมือนรถใหญ่รถอู่นะครับ จะพอดีนะครับ พอดีพอดี ปั๊ม ก็จะใหญ่กว่าตัว70อยู่นะครับ จะมี อะไรเนี่ย ไอ้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ ที่บ้านมีแต่70ภายในเปิดได้ไหมเนาะ พาไปดูภายในนะครับ มันสิให้บ่นี่ บานพับโอ้ ประมาณนี้นะครับ กระจก ก็จะมีเหมือนกันกับตัว70ครับครับขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับ ระบบแอร์ ครับ มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับ กว้างครับกว้าง ข้างหลังก็น่าจะนั่งได้นะครับอีกหนึ่งคน ระบบก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับ70ตัวนี้ จะปรับระดับได้นะครับ ปรับเอียง ตัวนี้ก็จะเป็นราวหนวดกุ้งนะครับ ยกคอ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คล้ายๆกันนะครับกับตัว70ก็เหมือนกันครับ ระบบเบรก ล็อกเบรก คันเร่งเดินหน้าถอยหลัง ก็จะกว้างดีนะครับ ชอบเลยครับอยากได้เลยครับ โอ้โห สุดยอดจริง ราคา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ พามาดูรถนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก พามาดูรถใหม่นะครับ ใหม่ๆอะไรก็ดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ